ข่าวฮอตประจำวันนี้นะคะ จะจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง เราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตามที่ปาปารัสซี่ได้แจ้งว่ามีดาราระดับแนวหน้าเดทกันนะคะ หวยก็ได้ออกที่หยางหยางและหวังฉู่หลันค่ะ ซึ่งทั้งสองคนนะคะ ก็มีซีรีส์ที่เล่นคู่กันก็คือเรื่อง Firework of My Heart นะคะ ซึ่งในตอนนี้กำลังรอออกอากาศอยู่ค่ะ มีคนพบทั้งสองคนนะคะ พักในโรงแรมเดียวกันค่ะ ในวันที่ 22-24 เมษายนที่ผ่านมานะคะ โดยตอนที่หวังฉู่หลันมาถึงที่โรงแรม ผู้ช่วยของหยางหยางก็ได้ลงมารับเธอค่ะ และรุ่งขึ้นผู้ช่วยของเธอก็มารับเธอไปทำงานนะคะ แอดก็ต้องขอเน้นย้ำนะคะว่าตามที่ปาปารัสซี่ปล่อยข่าวออกมานั้น จะจริงหรือเท็จ ก็ต้องรอทั้งสองคนออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ